บ๊อบบี้ บ๊อบบี้ น้องบ๊อบบี้ ว่ายังไงครับ ว่ายังไงครับ อ้าว ไม่สนใจกันซะงั้น เล่นกับเต้าหู้ก็ได้ เต้าหู้ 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 อ้าว นอนซะงั้น งั้นเราไปเล่นกับตัวสุดท้าย ถุงเงิน ถุงเงิน ถุงเงินกำลังป่วยอยู่นะครับผม ตาแตกแล้วเห็นไหม ไปกัดกับหมาข้างบ้านมา เวลาที่เขาป่วยเขาก็จะมานอนอย่างนี้แหละ นอนเป็นผักอยู่ในห้องน้ำเนี่ย ทายาให้แล้ว เดี๋ยวหายก็ออกไปซ่าได้เหมือนเดิม ไม่มีหมาตัวไหนสนใจเราเลยนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปหาสัตว์อย่างอื่นก็สนใจเรานะ ดูสิ ขนาดหมาหมายังเมิน ปลาเหรอ ไม่ได้เลี้ยงปลาซะด้วยสิ งั้นเราขึ้นไปดูข้างบนบ้านกันดีกว่า มีสัตว์อะไรให้เราได้เล่นกันบ้าง เอ๊ยยังไง เหมือนได้ยินเสียงอะไรสักอย่างนะครับผม อันนี้เป็นที่นอนของเราเอง ซึ่งมีห้องให้นอนนะ แต่ว่ายังไม่ได้ทำ เราก็เลยต้องมานอนเต็นท์ไปก่อน เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เห็นอะไรแป๊บๆ เจ้าสัตว์ตัวนี้ให้ความสนใจเราด้วย โอ้ย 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 เอาแล้ว สวัสดีจ้า ชื่ออะไร เจ้าชื่ออะไร เจ้าชื่ออะไร โอ้โห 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 ซนมาก เจ้าแมวตัวนี้ซนมาก โอ้ ตกอีกต่างหาก เอาละครับ ตัวนี้ก็เป็นแมวตัวเดียวในบ้านนะ ที่เก็บมาเลี้ยง เนื่องจากแม่ของน้องทิ้งไปนะครับ ก็ตอนแรกก็ไปเจอน้องที่โรงเก็บของ เจอพร้อมกับแม่แหละ แล้วแม่ก็ไม่เชื่องกับคนนะ เวลาเราเข้าไปปุ๊บแม่ก็จะวิ่งหนีออกไปเลย แล้วพอหมาแบบเห็นแมวปุ๊บ มันก็จะไปล้อมจับแมวนะ ซึ่งน่าสงสารมากเลย แต่ว่าพอแบบตกกลางคืน แม่แมวมันก็จะคาบลูกหนีไปเลยนะ คาบลูกไป ซึ่งมีลูกด้วยกัน 6 ตัว คาบไปหมดเลย 5 ตัวเหลือ Hiro ตัวนี้ชื่อ Hiro นะ ลืมบอกไปเลย ตัวนี้ชื่อ Hiro แล้วก็เหลือ Hiro อยู่ตัวเดียว ผ่านไปวันหนึ่งก็นึกว่าแม่จะมาเอานะ แต่ว่าก็ไม่เอามันไป ทิ้งมันไว้ Hiro เป็นแมวตัวผู้ ตัวผู้ไม่รู้ว่าดูยังไง แต่ก็น่าจะเป็นตัวผู้แหละ ตัวผู้ แล้วก็ตอนนี้ก็อายุได้ประมาณเดือนนิดๆ ก็ยังตัวน้อยอยู่ ตัวน้อยและซนมาก ใช่ไหม Hiro เงี้ยวเงี้ยว เร็ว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  ร้องเร็ว ร้อง ร้อง Hiro ก็จะเป็นแมวที่ซนมากนะครับผม ซึ่งตอนนี้ก็ยัง 1 เดือนอยู่ ยังไม่ได้พาไปฉีดวัคซีน ก็เดี๋ยวรออีกประมาณ 1 เดือน ถึงจะพาไปฉีดวัคซีนนะ ซึ่งตอนนี้ก็จะเป็นแมวที่แบบขี้อ้อนมาก แล้วก็ดุ ชอบกัด เพราะว่าเขี้ยวเพิ่งจะงอกนะฟันเพิ่งจะงอกเลยแบบว่า ชอบกัดตอนนี้ Hiro ก็จะเป็นแมวอินดี้ เล่นได้กับทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในบ้านตอนนี้เล็บก็คมมากเลย โดนไปหลายแผลแล้วเหมือนกัน Hiro ตอนนี้1 เดือนประมาณ รวมๆแล้วประมาณ6 อาทิตย์นะ5-6 อาทิตย์ ซึ่งมันก็จะเริ่มหย่านมแล้วตอนแรกเราก็จะให้กินนมเฉพาะ สำหรับแมวเด็กนะที่จะเป็นนมลูกแมวนะให้กินไปก่อน ตอนนี้ก็จะเป็น อาหารเปียกที่ผสมกับน้ำเพื่อให้มันกินง่ายขึ้นเขาฝึกกินแล้วก็ ลดนมลงเรื่อยๆเพื่อให้เขากินอาหารได้เองนะครับผม และเดี๋ยวอีกประมาณ3 เดือนเราก็จะให้กินอาหารเม็ดละให้ฝึกกินอาหารเม็ดสำหรับลูกแมวละดื้อมากบอกเลย Hiro ตัวนี้อย่างเดียวครับ ไม่พอใจอะไรกัดอยากจะเล่นก็กัดเขากัดเบาลงนะเพราะว่าเวลาเขากัดแรงเราจะดุเขาทำให้เขาแบบรู้ว่าควรกัดแรงแค่ไหนเวลาจะเล่นถ้าเราไม่ดุเขาเขาก็จะกัดแรงไงเขาจะไม่ใส่ไม่ยั้งเลยนะแล้วเขาจะไปเล่นกับสัตว์ตัวอื่นแรงด้วยเหมือนกันนะครับไปกัดเบาๆปกตินี่กัดนี่จมเขี้ยวเลยตอนเล็กตอนแรกๆ อันนี้ก็เล่นอย่างเดียวเล่นเฉยๆ <laughs> ดิ้นดิ้น มาเข้าบ้านเร็ว Hiro เข้าบ้านเข้าบ้าน ตอนตัวเล็กๆนี่ขึ้นตรงนี้ไม่ได้นะ ขึ้นไม่ได้ลงไม่ได้แต่เดี๋ยวนี้ขึ้นได้ละสูงหน่อยเดียว ตัวโตขึ้น มา Hiro ขึ้นมา ขึ้นมาเร็ว ตอนนี้ก็จะเป็นถาดขี้ของน้องนะโอ้โหขี้เต็ม จะตักออก จะเปลี่ยนทรายใหม่ นี่ก็จะเป็นอาหารเปียกซึ่งตอนนี้เขากินหมดแล้วอันนี้ก็จะเป็นน้ำให้เขา เวลาเขาร้อนหรือเขาเหนื่อยเขาก็จะมากินน้ำตรงนี้นะครับ อาหารเอาอันนี้ไป เก็บก่อน Hiro มาเร็ว เข้ามาเร็ว Hiro เป็นแมวแบบ เรียกไม่ค่อยสนใจนะแมวอินดี้
และสุดท้ายนี้ใครที่ยังไม่มีสัตว์เลี้ยงเป็นของตัวเองก็คิดให้รอบคอบก่อนที่จะเลี้ยงสัตว์ว่าเราพร้อมแล้วหรือยังที่จะรับเขามาเลี้ยงนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูกันจนจบนะครับสำหรับใครที่ชอบสัตว์และธรรมชาติเช่นเดียวกับผมก็อย่าลืมกด Subscribe และกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆสวัสดีครับ